สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางช่อง YouTube หนูน้อยทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ก็เข่าเนาะค่ะเนาะ ดีใจกับทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่หลายท่านกับฝากความหวังกับแอดมินหนูน้อยเนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อยก็ ทำเต็มที่ซุมื้อเด้อค่ะเด้อทำเต็มที่ซุมื้อแนวทางมีหลุดมีเข้าเนาะท่านผู้ชม ผลฮานอยเมื่อวานนี้สามตัวแตกเนาะค่ะเนาะสามตัวแตกสามเก้าหนึ่งและสองหนึ่ง เข้าในหกคู่เด่นทั้งสองคู่เด้อค่ะเด้อเข้าในหกคู่เด่นทั้งสองคู่ท่านผู้ชมหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ตัวกลับท่านผู้ชม แล้วก็หนึ่งสองสองหนึ่งตัวกลับคือกันท่านผู้ชม ฮานอยปกติ กับ วี ไอ พี เด้อค่ะเด้อปกติสามตัวแตกสามเก้าหนึ่งเนาะค่ะเนาะเด่นหนึ่งและสอง เด่นหนึ่งและสองวิ่งหนึ่งรูดหนึ่งมาตามนัดเด้อค่ะเด้อหนึ่งกับสองก็กอดคอกันมานะคะ สามตัว สามตัวแตกเนาะค่ะเนาะ ชุดสามตัวแตกเด้อค่ะเด้อสามตัวแตก เข้าไปที่หนึ่งเก้าสาม ตัวโต๊ดเด้อค่ะเด้อเข้าไปที่ตัวโต๊ดนะคะสำหรับชุดสามตัวนี่ท่านผู้ชมถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่เด้อค่ะเด้อมีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่ท่านผู้ชม ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ถือเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ มารับชมแนวทางกันต่อท่านผู้ชมแต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางหากท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทางตัวเลขก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำในเด้อค่ะเด้อฝากกดติดตามทั้งสองช่องทางนะคะหนูน้อย channel ทางช่อง YouTube คือช่องใหญ่ช่องหลักและ หนูน้อยแฟนเพจทางเพจ Facebook เด้อค่ะเด้อทางเพจ Facebook ท่านผู้ชม เอาคลิปนี้รับชมแนวทางกันเลยนะคะเนาะแนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่นจับวินนะคะ สองสามเจ็ด แปดห้าหกนะคะเลขเด่นจับวินนะคะ หากท่านใดที่จับไปแล้วนะคะเนาะ สิบห้าคู่วินจับเองได้เลยนะคะบ่ต้องรอแอดมินเด้อค่ะเด้อ วินเอาในหกตัวนี้ก็ได้สิบห้าคู่นะคะเนาะสิบห้าคู่อย่าลืมนะคะเลขแอดมินหนูน้อยตารางนี้ไปกลับบนล่างด้วยนะคะถ้าเลขในตารางมาสิบห้าคู่ไปกลับบนล่างยังไงก็ได้กำไรแน่นอนนะคะ เด่นนะคะ เด่น เจ็ดและแปดนะคะ วิ่งรูด แปด เด่นเจ็ดและแปดวิ่งแปดรูดแปดเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดที่จับไปแล้วจับไปก่อนได้เลยนะคะเนาะบ่ต้องรอแอดมิน หากท่านใดที่จับบ่เป็นมาเบิ่งนำแอดมินเด้อค่ะเด้อสิบห้าคู่วินนะคะสองสาม เมื่อวานนี้มาตัวเจาะหมดนะคะเนาะเข้าไปในตัวเจาะหมดเลยคือหนึ่งสองกับหนึ่งเก้า สิบห้าคู่วินสองสามสองเจ็ด สองแปด สองห้า สองหก หลายท่านเพิ่นก็ฝากความหวังกับแอดมินหนูน้อยเนาะค่ะเนาะแอดมินหนูน้อยทำเต็มที่ซุมื้อเด้อค่ะเด้อ หากมื้อใดเลขหลุดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะก็มีเข้ามีหลุดส่วนหลายก็เข้าหลายกว่าหลุดเนาะค่ะเนาะมื้อนี้คุณพ่อคุณแม่พี่ๆทุกท่านระวังเบิ้ลเด้อค่ะเด้อศุกร์เสาร์อาทิตย์ระวังเบิ้ลนะคะ สามเจ็ด สามแปด สามห้า สามหก เจ็ดแปด เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดห้า แปดหก และห้าหกนะคะสิบห้าคู่วิน ต่อไปนะคะเนาะ เน้นเจาะหกคู่เด้อค่ะเด้อสำหรับหกคู่เด่นเน้นเจาะ มีเข้าบ้างหลุดบ้างเด้อค่ะเด้อ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ หกคู่เด่นเน้นเจาะท่านผู้ชมเข้าบ้างหลุดบ้างเน้นย้ำเหมือนเดิมสิบห้าคู่วินนะคะไปกลับด้วยหากท่านใดบ่อยากเสียโอกาสถ้าเลขเข้าในตารางนะคะเนาะสิบห้าคู่วินเอาทุกคู่ไปกลับด้วยก็จะไม่พลาดนะคะหกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะย้ำ เข้าบ้างหลุดบ้างเด้อค่ะเด้อหกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะสองแปด สามแปด เจ็ดแปด แปดห้า แปดหก และสามเจ็ดนะคะ เด่นเจ็ดและแปดวิ่งแปดรูดแปด หกคู่เด่นเน้นเจาะสองแปดสามแปดเจ็ดแปดแปดห้าแปดหกและสามเจ็ดนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเอาอีพออีแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อต่อไป จะเป็นชุดสามตัวนะคะ ต่อไปจะเป็นชุดสามตัวเด้อค่ะเด้ออีพออีแม่แคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะเอาอย่าลืมนะคะเด้อท่านใดที่เข้ามาแล้วมัก อย่าลืมกดติดตามไว้นำเด้อค่ะเด้อไม่ชอบผ่านนะคะ ต่อไปจะเป็นชุดสามตัวเด้อค่ะเด้อชุดสามตัวนะคะถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่นะคะ สามตัวตรงโต๊ดนะคะฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก สามตัวยี่สิบคู่ ตรงโต๊ดนะคะถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่แคปหน้าจอได้ค่ะเด้ออีพออีแม่ฐานแนมบ่เห็น สุดท้ายนี่หากท่านใดที่จะสั่งยาสีฟันกับกาแฟเด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่จะสั่งยาสีฟันและกาแฟนะคะศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะลูกเล็กเด็กแดงที่ปวดฟันบ่อยๆเด้อค่ะเด้อ ลองสั่งยาสีฟันกับแอดมินไปใส่เบิง ยาสีฟันตัวนี้นะคะ สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้นะคะ ช่วยบรรเทาอาการทางช่องปากได้ดีมากๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ปวดฟันเสียวฟันบ่อยๆ มีปัญหาทางช่องปากบ่อยๆ ลองสั่งไปใส่เบิงเด้อค่ะเด้อ แล้วก็กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ โมโนตัวนี้นะคะ ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใส สกัดจากเห็ดหลินจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นนะคะ คุณพ่อคุณแม่สั่งลองไปทานเบิงได้เลยเด้อค่ะเด้อ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นเขาชะงมนะคะ เขาชะงมสกัดจากเถาวัลย์เปรียงสามชนิด เถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดเด้อค่ะเด้อ ช่วยในเรื่องปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดนะคะ ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเด้อค่ะเด้อ เขาชะงม กล่องละสองร้อยยี่สิบห้าบาทบรรจุในกล่องสิบห้าซองนะคะ สองกล่องสี่ร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีทั่วประเทศไทยแบบโอนเด้อค่ะเด้อ ยาสีฟันหนึ่งหลอดหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท สองหลอดสามร้อยแปดสิบบาทส่งฟรี แบบโอนทั่วประเทศไทยเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มีเพียงเท่านี้แอดมินหน่อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอให้โชคดีทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ